คนด้วยนะคะ ก็อยู่กับเรานะคะอีสวย Channel ค่ะ วันนี้เสียงก็ยังเป็นเหมือนเดิมหรือว่าเป็นแบบเมื่อวานก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ก็มีน้องขอมาว่าให้ไปทัวร์บ้านกับทัวร์ไดอารี่เป็นน้องคนเดิมนะคะ ก็ต้องขอบคุณกับคำถามที่ให้มาไอ้คำท้าที่ให้มานะคะ ก็ แต่ขอเยอะหรือขอน้อยก็ไม่ได้ว่าอะไรรับหมดค่ะ แต่ว่าถ้าขออะไรที่เกินไปก็อาจจะไม่รับ แล้วก็จะบอกไปว่าบอกตรงๆไปเลย มาเรามาทัวร์ที่บ้านก่อนละกันค่อยทัวร์ไดอารี่เนาะ บ้านนะคะ ก็นี่คือบ้านของเรา ยังไม่ไปนะคะกำลัง cast เกมอยู่ ตอนแรกจะมีน้ำพุ4อันอยู่ประมาณตรงนี้ ตรงนี้4อัน ตรงนี้แหละ น่าจะใช่ แต่ว่าขายน้ำพุไปแล้วนะคะ เนื่องจากมันรกบ้านค่ะ ก็จะมีที่นอนแบบเจ้าหญิง เราจะเน้นบ้านแบบเจ้าหญิง เพราะเราชอบเจ้าหญิงซินเดอเรลล่า ซึ่ง แล้วเราก็ชอบหมีพูด้วย แต่ว่าหมีพูมันก็แพงใช่ไหม ต้องหมุนตั้ง15 cash ก่อนฉันจะเติมตังค์ได้ฉันเหนื่อย โอเค อันนี้มาดูโซนแรกอะไรกันเนาะ โซนรับแขก ก็รับแขกมาตรงนี้ รับแขกตรงนี้ โซนให้แขกรอ แขกรอตรงนี้ก็ได้ คนไทยก็ได้นะคะ อุ๊ย ทุย อันนี้ก็นั่งเล่นได้ค่ะ ก็อาบน้ำ แล้วก็นี่ ทานอาหาร มานั่งกินตรงนี้ ให้แต่น้องแมวแป๊บนึง แล้วก็มีน้องแมวเดินเที่ยวนี่นะคะ เลี้ยงแค่ตัวเดียวพอ แล้วก็โซนที่นอน นี่คือโซนเจ้าหญิงของเรา นี่คือโซนอาหารแมวนะคะ นี่ ป้าออกกันเถอะ <laughs> ประตูกับในบ้านนี่ไม่เหมือนกันเลย มา ต่อไปเราไปทัวร์ที่ ไดอารี่ แป๊บนึงปวดฟัน <laughs> กินกะหรี่ปั๊บมาปวดฟัน จัดเหล็กแล้วกะหรี่มันติดเหล็ก กะหรี่ติดเหล็ก ตัดแต่คำนั้นไป ไปทัวร์ที่ไดอารี่ของเรากันนะคะ มา เราก็ไม่รู้จะพูดอะไรไปบ้าง นี่คือขออีก10ใจทำ quest ก็คือ อันนี้คือที่นอนใหม่ของน้อง แล้วก็ท้าคนท้ามา เหตุผลที่ไม่ on แล้วก็โพสต์ได้เปื่อย อันนี้แฮร์รี่ควีนนะคะ คอสเพย์ ขายของบ้าง ทำตอทอบ้าง วาดรูปบ้าง กากๆหน่อย ถ่ายรูปลง แล้วก็ฝากได้ ก็ใช้รูปเมียขึ้น สร้างกลุ่มไลน์มาขายซื้อกันได้ รีวิว เติม cash รีวิว แล้วก็เปิดสังกัด รับเติม cash เปิดสังกัดอีก แบบมันจะมีแยกของนักแสดงกับนักร้องแยกกันนะคะ โพสต์เรื่อยเปื่อย ขาย gift cash before after โพสต์เรื่อยเปื่อย ใส่ข้างหน้า ไปสงกรานต์ อันนี้โพสต์แบบย้ายลูกใครก๊อปนะ นี่รับคนเข้าเฟรม ล็อกชื่อ ผัว แล้วก็แนะนำตัว นี่คือไดอารี่ของเรานะคะ มันมี2นาทีใช่ไหม ก็ไม่รู้จะทำอะไรดีอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน เอาเป็นว่าเอาเวลา2นาทีนี้ เอาไปทำอะไรดีอ่ะ ฉันยังไม่รู้เลยว่าทำอะไรดี เอาไป cast เกมอื่นไหม เผื่อจะรุ่งนะ เพราะ cast แต่ LINE Play หากินแต่กับเพย์เอาเป็นว่านะคะ เดี๋ยววันนี้จะลงวัน2คลิปแล้วกันเนาะ คลิปเกม LINE Play กับอีกเกมหนึ่งเนาะ โอเค ก็ขอจบแค่นี้ก่อนละกัน ถ้าท้าอะไรก็จะรับหมดนะ ถามอะไรก็จะตอบหมดเหมือนกัน จะตอบในยูนี่แหละ เอาเป็นว่าขอบ๊ายบาย แล้วก็อย่าลืมนะคะ ชอบกดไลค์ ใช่กด sub ถ้าอยากมีแฟนน่ารัก ให้ทักเรามา อย่าทักนะเว้ย เดี๋ยวแฟนฉันหึง เราเล่นละเล่น อ่ะ บ๊ายบาย